เอาละครับเสียงเพลงเล้าใจบรรยากาศเป็นใจครับทุกอย่างพร้อม น่านกับเชียงราย นะครับมาจากภาคเหนือด้วยกันครับ ผู้ตัดสินคู่นี้นะครับอยู่ภาคเหนือเคยอยู่ภาคเหนือครับ เรียนที่ภาคเหนือครับอาจารย์ลำพองสอนลุ่งครับหรือด็อกเตอร์ลำพองสอนลุ่งครับ แต่ก่อนนั้นครับขาวเป็นคนผิวขาวมากครับอาจารย์ลำพองนะครับพอไปเรียนพละปุ๊บไม่กลับมาเลยครับผิวสี ดูครับ สุรินทร์ฉลาดกลางและ ธรรมรัตน์โล่เล็กครับ ผู้สินสำรอง พันจ่าอากาศเอกประกิตอังคุญญาภรณ์ครับ แน่นไปหมดครับ เอามาดูกันครับ เอาครับลุกต่อเนื่องแล้วหมายเลขหนึ่งโอ้โห ส่งต่อครับทะลุขึ้นมา น่าน นะครับรู้สึกว่าจะเป็นรองแชมป์เก่า นะครับ โอ้โหใหญ่จริงๆครับหมายเลขหนึ่งใช้เกิดประโยชน์มากครับวิ่งได้ระยะดีทีเดียวครับขอบของลูกต่อเนื่องได้โดนเกี่ยวนิดนึงทะลุขึ้นมาแล้วครับ โดนจับล้มลงมาเป็นรักครับของเชียงราย เอาลูกออกมาแล้วเบอร์4ให้หมายเลขหนึ่งวิ่งเข้าหาอีกแล้วชน1 2โดนเกี่ยวล้มลง ทิ้งลูกลงมา ผู้ตัดสินให้การได้เปรียบน่านเล่นต่อเนื่องครับ เอาละครับเต็มสปีดหรือไม่ทันหรือเปล่าหมายเลข3เอาละครับโอ้โหราชประชานุเคราะห์ทันไหมโอ้โห มา จากที่นะครับในเขตของตนเอง หมายเลข แต่ลูกพร้อมเริ่มข้ามเส้น10 เมตรหรือไม่เล่นแล้วครับน่านผู้ตัดสินให้เล่นต่อเนื่องแล้วเชียงรายรับลูกได้ให้หมายเลขหนึ่งทะลุขึ้นมาวิ่งเต็มสปีดขึ้นมาครับโดนจับล้มลงรักของ เชียงรายครับ ขึ้นตัดทะลุขึ้นมาแล้ว โดนจับล้มลงรักอีกครั้งของเชียงรายจ่ายให้หมายเลข8ชนล้มลง รักเอาละครับ ตัดทะลุขึ้นมาโดนเกี่ยวยังไม่ล้มครับให้หมายเลขหนึ่งเข้าไปเฮ้ยแม่ล้มง่ายเหลือเกินครับ โอ้โห
เล่นเร็วเล่นเร็ว
พุ่งเข้ามาคล่อมเล่นที่ลูกนี้ไม่ได้นะครับแท็บแล้วหมายเลข6ครับมองหาเพื่อนให้หมายเลข1วิ่งเต็มสปีดกะทะลุขึ้นมาเอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้8 8จับลูกทะลุขึ้นมาเหลืออีกนิดเดียวครับผู้ตัดสินให้การได้เปรียบเชียงรายอยู่ครับตอนนี้เป็นมอครับกดลูกในได้หรือไม่ถึงหรือเปล่าเรามาดูกันครับยุบตัวลงเป็นว่าว้าวโอ้โห
เล่นเร็วเล่นเร็ว
ไม่ได้เปรียบครับมา
เล่นเร็ว
โอ้โห
ออกปีก
หมายเลข1ครับ เอาละครับได้ลูกโทษห่างจากเส้นประตู5 เมตรทะลุขึ้นมาแล้วบวกขึ้นมาเลยครับและ เป็นทรายครับ
ยกมายก
เอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ยกกลับมา
น่ากลัวครับถ้าเชียงรายครอบครองลูกได้นี่น่ากลัวทีเดียว
โอเค
จะไปเปลี่ยนคะแนนพิเศษอีก2คะแนนครับเรามาดูกันครับ
แคทกับมาแคทอันใหญ่
โอ้ไม่เข้าครับ ตามมาที่5-7น่าเสียดายครับ
ไป
หมายเลข5ครับเตะลูกพร้อมเริ่มลูกเข้ามือน่านครับจ่ายกลับมาแล้ว จ่าย นะครับวิ่งเต็มที่รูปร่างนั้นนะครับน่านตัวเล็กนะครับแต่คล่องมีความคล่องตัวแม่ลูกมันย้อนหลังครับโอ้โหโดนเข่าไปข้างหน้าว่ายังไงครับเด้งเข้ามือหรือเปล่าพวงตรงว่าจะกระโดดเข้ามือแล้วจ่ายให้หมายเลข10ต่อเนื่องมาโอ้โห มาสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
เช็คเพื่อน เตะลูกพร้อมโด่งลึก มาลูกมันม้วนครับโชคดีครับเข้ามือเชียงรายหมายเลข8โดนจับล้มลง โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะครับมีสภาพเป็นรักแล้วนะครับ เล่นลูกด้วยมือไม่ได้ นะครับ รักนั้นนะครับต้องได้ผ่านบวกขึ้นมาแล้ว มาหมายเลข1ครับ มาได้ดีทีเดียวครับโอ้โหต้องกาวิ่งครับเชียงราย มา หมายเลข6กับหมายเลข1ครับโรลลิ่งม้วนไปแล้วโอ้โหงงเองครับเปล่า ม้วน
อันน้อยสั่งมาลง
โอ้โหหมุนไปหมุนมาเวียนหัวเองหรือเปล่าครับที่9ส่วนน่านนั้นนะครับ เป็นเมืองที่มีแหล่งอารยธรรมมานานครับ12 12 นี้4ไร่12นี้4ไร่12 12มาโอ้โห กันใหม่ครับน่านเตะลูกเริ่มเล่น ครึ่งเวลาหลังครับเชียงรายจะทำคะแนนเพิ่มได้หรือไม่ เรามาดูกันครับเตะลูกพร้อมโด่งลึกเข้ามือหมายเลข8มองหาเพื่อนครับวิ่งขึ้นมาจ่ายลูกให้หมายเลข1วิ่งเต็มสปีดขึ้นมาโดนจับล้มลงรักของเชียงรายออกโดยหมายเลข6 6มาที่4 4ตัดทะลุขึ้นมาที่หมายเลข7พ้นหรือไม่โดนจับล้มลงเป็นรัก เป็นการเข้าข้างของน่านครับไม่ได้ เป็นล้ำหน้านะครับรักนั้นไม่อนุญาตให้ผู้ที่เข้าร่วมเล่นในกลุ่มรักนั้นเข้าจากข้างๆครับ มีผู้เล่นเจ็บมีเจ้าที่ทีมไปดูแล้วครับที่เหลือเล่นต่อเนื่องครับ เล่นต่อไปครับเข่ากระแทกพื้นหมายเลข7ครับม้วนหนึ่งรอบเป็นมอครับลูกอยู่ที่ตัวคนพยายามดันเพื่อกินแดนห้าอย่างนี้นะครับระวังครับว่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับระวังครับอ้อมกลับไปทางฝั่งตัวเองแล้วดันนะครับแล้วดันขึ้นตรงๆครับ โดนจับล้มลงมา เอาละครับหมายเลข1กลับมาแล้วหมายเลข8ว่ายังไงครับวิ่งผ่า3พ้นหรือไม่ไม่พ้นครับโอ้โหล้มทั้งสองทีมครับเล่นต่อเนื่อง ลุกแล้วครับ รักของ
เล่นเร็วเล่นเร็ว
เชียงราย เป็นล้ำหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วน่าน
เล่นเร็ว มากลางออกข้าง
นะครับการล้ำหน้าบ่อยๆในกลุ่มรักนั้นไม่เกิดผลดีนะครับแก่ทีมของตนเอง เอาละครับมาหยุดกันหมดครับว่าอย่างไร อีก5 เมตรเท่านั้นจะถึงเขตประตูครับ เชียงราย เอาลูกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เล่นเร็ว เล่นเร็วไหมคัด
เป็นรักนะครับ
คัด คัดเอาก่อนเอาก่อน
มีสภาพเป็นรักนี้ไปใช้มือเล่นไม่ได้นะครับ หมายเลข6ครับแท็บแล้วให้หมายเลข 4ว่ายังไงครับตัดทะลุขึ้นมาโดนเกี่ยวนิดเดียวครับรักของเชียงราย
ได้
กดไม่ได้ครับ
แฮก ห้องบอลมาเล่นกันก้ามาต้องหาโอกลาง
เป็นสกรรม5 เมตรผู้ตัดสินครับมีการเปลี่ยนตัวครับเชียงรายขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาหมายเลข10เข้าไปแทนหมายเลข1นะไทยตัวใหญ่ วิ่งไม่ได้ก็ให้ก็เดินก็ได้นี่ครับ พี่ซอครับตอนนี้
โอเคเจ้ากลับมาที่เหลือเจ้ากลับมา
ทรายแล้วนะครับ เอาละครับ โอกาสนะครับมีได้ออกได้3หน้าครับ เสมอแพ้และชนะครับ เรามาดูกันครับการเล่นของทั้งสองทีมระหว่าง
พร้อมขึ้นพร้อม
น่านกับเชียงราย
ขึ้นพร้อม ขึ้นพร้อม เปียถึงเปียเปียถึงเปียถึง
เรามาดูกันครับติดขึ้นมาแล้วความเร็ววิ่งขึ้นมาแล้วโอ้โห
โอ้ยเปีย
ก้มลูกไม่ติดครับวิ่งแซงเอา ว่าอย่างไรครับ ผู้ตัดสินให้การได้เปรียบอยู่ไปดึงเขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เปีย